สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง cryptopop นะครับ คลิปนี้นะครับจะพาเพื่อนๆมาดูเนาะว่า Bitcoin นะครับยังสามารถขึ้นได้อยู่ไหม ก่อนเรามาเริ่มกันนะครับผมจะขอแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จักกับกระดานเทรด Pionex นะครับเป็นกระดานเทรดที่ชูเรื่องการใช้ bot trade เป็นหลักนะครับเขาก็พัฒนา bot trade มาเรื่อยๆเนาะมี bot trade ให้เพื่อนๆได้เลือกสรรมากมายนะครับหลังจากที่เพื่อนๆนะครับสมัครบัญชีผ่านผมนะครับเพื่อนๆก็ล็อกอินนะครับแล้วก็มาเลือกได้เลยเนาะมี bot trade ให้เพื่อนๆเลือกมากมายนะครับแล้วใครสมัครผ่านผมนะครับก็จะได้ส่วนลดการเทรดไม่ว่าจะ spot หรือว่า future ด้วยนะครับใครสนใจก็สามารถสมัครได้เลยนะครับในความคิดเห็นผมนะครับตอนนี้ผมคิดว่า Bitcoin ยังสามารถขึ้นไปได้อีกสักพักหนึ่งนะครับถ้าถามว่าทำไมนะครับผมจะพาเพื่อนๆนะครับมาดูสามเหตุผลที่ผมมองว่า Bitcoin ยังขึ้นไปได้อยู่นะครับเพียงแต่ว่าเพื่อนๆอย่าลืมนะว่ามันอาจจะไม่ได้ขึ้นแบบปูดปาร์ตไปทีเดียวเลยนะครับในกรณีที่แย่ที่สุดนะครับอาจจะมีการ drop ลงมานะครับหรือว่าตกลงมานั่นเองเนาะ test ฐานเก่าได้นะครับแล้วค่อยขึ้นไปก็สามารถเกิดขึ้นได้นะครับแต่ยังไงก็ตามอันนั้นคือกรณีที่แย่ที่สุดแต่ถ้าเกิดว่าผมพาเพื่อนๆนะมาดูในระยะยาวนะหรือว่าระยะกลางนะครับผมคิดว่าตลาด bearish เนี่ยได้จบลงแล้วนะครับเหตุผลอย่างแรกนะครับเมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่เส้นสีน้ำเงินเนี่ยนะครับลงมาแตะในช่องสีเขียวนะครับตรงเนี้ยเขาเรียกว่าโซนที่ควรซื้อที่สุดในแต่ละปีนั้นๆนะครับหลังจากที่เกิดตลาด bearish นะครับไม่ว่าจะเป็นปี สองพันสิบห้า นะครับปี สองพันสิบแปด สิบเก้า แล้วก็ปีปัจจุบันหรือว่าปี สองพันยี่สิบสอง เนาะก็เป็นช่วงที่น่าซื้อที่สุดนะครับสำหรับ Bitcoin ตอนนี้เนี่ยเราเพิ่งเลยเส้นสีเขียวขึ้นมานะครับถือว่ากำลังจะขึ้นเหนือน้ำนั่นเองแล้วเพื่อนๆดูนะหลังจากที่เราเลยเส้นสีเขียวขึ้นมาเนี่ยนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับหลังจากนั้นเนี่ยราคา Bitcoin พุ่งขึ้นไปอย่างเดียวเลยนะครับช่วงนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับพอเลยขึ้นมาปุ๊บพุ่งขึ้นมาอย่างแรงตอนนี้นะครับถ้าเพื่อนๆมาดูกันดีๆเนี่ยเราจะเห็นว่าเราเพิ่งเลยขึ้นมาเองทำให้ผมคิดว่ายังมีโอกาสที่ Bitcoin จะพุ่งขึ้นไปได้อยู่แต่ยังไงก็ตามนะครับมันอาจจะไม่ได้พุ่งเวอร์ไปแบบที่ทุกคนคิดเนาะเหตุผลอย่างต่อมานะครับก็คือตอนนี้นะครับ Bitcoin เนี่ยได้มีการเลยเส้นปะข้างล่างนี้มาแล้วเพื่อนๆเห็นไหมทุกครั้งเลยนะครับที่เส้นสีแดงตรงนี้นะครับของ Bitcoin เนี่ยมีการแตะข้างล่างนะครับคือช่วงที่ควรเก็บที่สุดไม่ว่าจะเป็นปี สองพันสิบห้า นะครับปี สองพันสิบเก้า แต่ปี สองพันยี่สิบสอง ยี่สิบสาม เนี่ยนะครับมีการทำให้เราเสียวนิดนึงนะครับคือตกลงมาต่ำกว่านะครับแล้วเส้นนี้กลายเป็นเส้นแนวต้านแต่ตอนนี้นะครับมันได้พิสูจน์ตัวเองแล้วเนาะว่ามันผ่านขึ้นมาได้แล้วแล้วตรงนี้กลายเป็นเส้นแนวรับไปแล้วนะครับมีโอกาสค่อนข้างสูงนะครับที่จะไปแตะเส้นตรงกลางก่อนนะครับเพื่อที่จะขึ้นไปแตะเส้นสีแดงข้างบนก็ถ้าเกิดผมมาดูนะมันยังมีแกลบให้เล่นอยู่ถ้าเกิดมาดูในระยะยาวเนาะถือว่ายังมีช่องให้เล่นอีกเยอะก็เลยคิดว่ายังสามารถขึ้นไปได้อยู่นะครับอย่างสุดท้ายนะครับก็คือตัวนี้นั่นเองนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เคยดูช่องผมเนี่ยก็จะรู้อยู่แล้วเนาะผมเคยเปิดตัวนี้ให้ดูแล้วนะครับแต่สำหรับหน้าใหม่นะครับตัวนี้นะครับเพื่อนๆมาสังเกตดูนะเมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่เส้นสีแดงเนี่ยทะลุเส้นสีเขียวนะครับ เมื่อนั้นเนี่ยจะเป็นการบ่งบอกนะว่าสัญญาณการกลับตัวเริ่มเกิดขึ้นแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปี สองพันสิบห้า นะครับ พอทะลุปุ๊บ โอเค มันทะลุ แต่มันมีการกลับลงมารับใช่ไหมครับทำ double bottom นะครับ แล้วค่อยขึ้นไปเนาะ ปี สองพันสิบเก้า นะครับ มีการทะลุขึ้นมาใช่ไหมครับ ชนเส้นสีส้มก่อน แล้วกลับลงมาทำ double bottom แล้วค่อยขึ้นไป ตอนนี้นะครับ ปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ย เรามีการทะลุขึ้นมานะครับ ในกรณีที่แย่ที่สุดนะครับ อาจจะกลับลงมาทำ double bottom ก็ได้ เพียงแต่ว่ายังมีโอกาสที่เราจะขึ้นไปแตะเส้นสีส้มตรงนี้ก่อนนะครับ เพื่อเลือกทางอีกทีหนึ่ง แล้วถ้าเกิดเรามาดูนะครับ ช่องว่างระหว่างตรงนี้นะครับ ก็ถือว่าเยอะพอสมควรนะครับ ที่มันยังอาจจะขึ้นไปได้ต่อเนาะ ก็ให้เพื่อนๆนะครับ ลองพิจารณาดูนะครับ แต่สำหรับใครนะครับที่อยากรู้ว่าผมเข้าตรงไหนนะครับ ซื้อตรงไหนเนาะก็สามารถแอดไลน์มาขอสมัครเข้าห้องซิกได้นะครับ มีค่าใช้จ่ายนะผมก็จะบอกทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไม้ future ผมรอเล่นตรงไหนนะครับ ผมรอขายตรงไหนไม้ spot ผมรอเล่นตรงไหนนะครับ ผมรอขายตรงไหนไปแล้วนะครับบ๊ายบายครับ
This could be us. So back to what I was saying. Could, could, could be us.
Say please.